เพื่อนๆคิดว่าจะมีสักกี่ skin ที่สามารถเปลี่ยนสีเอฟเฟกต์ skill ได้ถึง 3 สี จะมีสักกี่ skin ที่มีท่าเดินออกจากฐานที่ใหญ่และอลังการที่สุดแบบนี้ครับ และจะมีสักกี่ skin ที่จอส่วนตัวแสดงเอฟเฟกต์พิเศษทุกครั้งที่กดใช้ Ultimate Skill ซึ่งรวมถึงยังมีท่าวับร่วมกับมังกรรายละเอียดจัดเต็มแบบนี้อีกด้วยนะครับ
เฮ้ย อยากได้อ่ะ
วันนี้ผมขอทำการเจาะลึก skin ระดับสูงสุดนักรบมังกรดราก้อนเนสอีโวสูตรบัตเตอร์ฟลายซึ่งแต่ละขั้นจะได้อะไรแตกต่างกันตรงไหนบ้างมาดูกันครับ
จะสวยสักแค่ไหนกันเชียว
โดยคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักแก๊สท็อปอัพบริการเติมเกมที่ผมใช้เองอยู่ปัจจุบัน ซึ่งถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ในคอมเมนต์เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึงแก๊สท็อปอัพนะครับ
ร้านนี้ดีอลิส confirm
โดยผมขอเริ่มจากร่างโมเดลนักล่ามังกรขั้นต้น ซึ่งได้จากการเล่นเกมครบ3ตาก็รับไปได้ฟรีแล้วครับ โดยขั้นนี้จะยังไม่มีเอฟเฟกต์ skill ใดๆทั้งสิ้น หรือเป็น skin เทียบเท่ากับระดับ heroic ครับ
ของฟรีเดียนชอบ
ของต่อที่ EVO ขั้นที่ 1 ได้มีการอัปเกรดสีเอฟเฟกต์ skill ให้มีลายเส้นเป็นสีส้มแสดซึ่งมีความสวยเทียบเท่ากับ skin ระดับ epic โดยมีมูลค่า 120 คูปองครับ
มีอะไรจริงๆอีกไหม
ของต่อที่ EVO ขั้นที่ 2 ซึ่งผมขอเริ่มจาก 1 ได้มีการปรับหน้าล็อบบี้ให้เพิ่มเอฟเฟกต์ประกายไฟและมีตาลายมังกรให้สวยงามมากยิ่งขึ้น แต่พื้นหลังยังคงเหมือนเดิมทุกประการครับ
โอ้
ซึ่งมีมูลค่า 180 คูปองครับ 2 ได้มีการปรับสีเอฟเฟกต์ skill ให้มีการไล่สี และเพิ่มลวดลายของประกายไฟให้สวยงามสมจริงมากยิ่งขึ้น ซึ่งรวมถึงเอฟเฟกต์ระเบิดไฟของ Ultimate Skill ให้สวยขึ้นอีกครับ โดย skin นี้มีความสวยเทียบเท่ากับระดับ Legend ซึ่งมีมูลค่า 201 คูปองครับ สุดท้าย 3 เพื่อนๆจะได้รับโปรไฟล์ Butterfly Evo ร่างแรกซึ่งมีมูลค่า 60 คูปองครับ
ฉันว่าฉันสวยกว่า
ของต่อที่ EVO ขั้นที่ 3 โดยผมขอเริ่มจาก 1 ได้มีการอัปเกรดโมเดลให้มีความทันสมัย สวยงาม เซ็กซี่ และเพิ่มเอกลักษณ์ให้เป็นนักรบมังกรมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่ง skin นี้มีความสวยเทียบเท่ากับระดับ Prestige โดยมีมูลค่า 870 คูปองครับ
เพื่อจุก
2 เพื่อนๆจะได้รับอีโมจิสุดน่ารักซึ่งมีมูลค่า 120 คูปองครับ 3 เพื่อนๆจะได้รับรูปโปรไฟล์ขยับได้มูลค่า 120 คูปองครับ สุดท้าย 4 เพื่อนๆจะได้รับกรอบโปรไฟล์ขั้นเริ่มต้นมูลค่า 120 คูปองครับ
ไหวสู้
ของต่อที่ EVO ขั้นที่ 4 โดยผมขอเริ่มจาก 1 ได้มีการเพิ่มวิดีโอเปิดตัวอันเป็นเอกลักษณ์ของ Butterfly Evo ให้ดูอลังการยิ่งใหญ่ที่สุด ได้มีการอัปเกรดโมเดลของฮีโร่ให้มีความสวยงามเวอร์วังขั้นสมบูรณ์ระดับสูงสุด ได้มีการเปลี่ยนท่าเดินปกติให้เป็นการบินโดยใช้เครื่องไอพ่นแทน ซึ่งทั้งหมดนี้มีมูลค่า 1,020 คูปองครับ
โอ้ยอลิสอยากบินได้บ้าง
2 ได้มีการอัปเกรดรูปภาพของฮีโร่ให้เป็นร่างสมบูรณ์ซึ่งมีมูลค่า 1,020 คูปองครับ
แค่นี้เนี่ยนะ
3 ได้มีการอัปเกรดเอฟเฟกต์ skill ให้มีความสวยงามขั้นสูงสุด ซึ่งประกอบด้วย skill 1ที่ถ้าหากสะบัดดาบไปทางซ้ายจะแสดงเอฟเฟกต์ฟันที่รุนแรง แต่ถ้าหากสะบัดไปทางขวาดาบจะถูกเปลี่ยนเป็นแส้และสะบัดออกมารอบตัวแบบนี้ครับ
โคตรสวยมาก
ไปต่อที่ skill 2ครับ จะทำการเรียกมังกรออกมาพ่นไฟโจมตีไปด้านหน้าแบบนี้ครับ และสำหรับ Ultimate Skill จะทำการหยิบยืมพลังของมังกรไฟ ซึ่งจะแสดงเอฟเฟกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อีกทั้งหน้าจอของผู้เล่นจะแสดงเอฟเฟกต์สุดพิเศษร่วมด้วยครับ โดยเมื่อเทียบเฉพาะความสวยของ skin จะเทียบเท่ากับระดับสูงสุด Mythical เลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มีมูลค่า 810 คูปองครับ
อันนี้สวยจริง
4 เพื่อนๆจะได้รับท่าทางการเคลื่อนไหวเมื่ออยู่กับที่ซึ่งมีมูลค่า 220 คูปองครับ 5 เพื่อนๆจะได้รับเอฟเฟกต์วิ่งออกจากฐานประกายไฟซึ่งมีมูลค่า 220 คูปองครับ 6 เพื่อนๆจะได้รับกรอบโปรไฟล์ขยับได้มูลค่า 220 คูปองครับ 7 เพื่อนๆจะได้รับท่าเต้นขยับสะโพกยกย้ายมูลค่า 220 คูปองครับ และ 8 เพื่อนๆจะได้รับท่าทางฉายภาพระหว่างเดินสุดพิเศษซึ่งมีมูลค่า 220 คูปองครับ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ของต่อที่ EVO ขั้นที่ 5 ระดับสูงสุด โดยผมขอเริ่มจาก 1 ได้รับการอัปเกรดให้ภาพเกิดการเคลื่อนไหวให้มีความสวยงามอลังการระดับสูงสุด ซึ่งมีมูลค่า 1,270 คูปองครับ
ฮะหูฝาดปะเนี่ย
2 ได้รับเอฟเฟกต์วาร์ปร่วมกับมังกรที่มีความสมจริงสวยงามขั้นสูงสุด ซึ่งมีมูลค่า 1,165 คูปองครับ
โอ้โหเจ๊จะเป็นลม
3. ได้รับเอฟเฟกต์วิ่งออกจากฐานขี่หลังมังกรไฟที่สวยเด่นอลังการเวอร์วังขั้นสูงสุด ซึ่งมีมูลค่า 640 คูปองครับ 4. เพื่อนๆจะได้รับเอฟเฟกต์สังหารมังกรสุดเท่มูลค่า 220 คูปองครับ 5. เพื่อนๆจะได้รับเสียงพูดสุดพิเศษของ skin แบบนี้ครับ
もうか三回姫。この月で当たる。流水へ。烈炎竜へ。
โอ้โห สิ่งน่ารักกว่าอลิสอีกครับ
อีผี
โดยมีมูลค่า 1,165 คูปองครับ 6 เพื่อนๆจะได้รับท่าเต้นเคลื่อนที่บินได้ซึ่งมีมูลค่า 220 คูปองครับ 7 เพื่อนๆจะได้รับป้ายสังหารสุดเท่สุดอลังการซึ่งมีมูลค่า 640 คูปองครับ 8 เพื่อนๆจะได้รับปุ่มกดสุดพิเศษซึ่งมีมูลค่า 640 คูปองครับ 9 เพื่อนๆจะได้รับการอัปเกรดชุดให้เปลี่ยนเป็นสีม่วง ซึ่งจะส่งผลต่อ4 skill ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill 1ฟันดาบรอบตัว skill 2มังกรพ่นไฟ และ ultimate skill กระโดดมังกรมาทับร่าง ซึ่งมีมูลค่า 430 คูปองครับ
โอ้โหเดียนชอบสีนี้
และ 10 เพื่อนๆจะรับการอัปเกรดชุดให้เปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกตซึ่งจะส่งผลต่อ4 skill ทั้งหมดเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill 1ฟันดาบรอบตัว skill 2มังกรพ่นไฟ และ ultimate skill กระโดดมังกรมาทับร่าง ซึ่งมีมูลค่า 430 คูปองเท่ากันครับ
เฮ้ยสวยอยู่นะ
สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากได้ skin สวยๆ ผมขอแนะนำแกสท็อปอัพเลยนะครับบอกเลยครับว่าตอบไวมากและปลอดภัย 100%ซึ่งถ้าใครสนใจผมแปะให้ในคอมเมนต์เลยนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึงแกสท็อปอัพนะครับ
รับทราบงับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ